แสดงว่าเราต้องยกแค่นี้ก็น่าจะได้ four arm นะครับ เฮ้ยหวัดดี โอ้โห คุณผู้หญิงคนนี้ โอ้โหผมเจอแล้วท่านผู้ชม ผู้หญิงที่สามารถปกป้องผมได้ ดูค่า strength คนนี้ดิ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยโอ้โห โอ้คุณมาเป็นเมียผมไหม ผม
Yeah, boy.
พร้อมที่จะเป็นสามีคุณเออเออเออ ช่วยกันด้วยโอ้นี่แกมีแรงเท่านี้อย่างนั้นเหรอ วันนี้เราอยู่กับ Game Arm wrestle simulator นะครับ จำลองการงัดข้อแบบลูกผู้ชายแบบชายชาตรีเออเออเออไอหมอนี่ก็แบบเอ
Yeah, boy.
อ easy นิดเดียว ไอหมอนี่ก็ ทำไมกูงัดข้อไม่ชนะเขาสักทีเนี่ย ตอนนี้ก็สำหรับใครที่อยากจะกล้ามใหญ่กล้ามโตนะครับ ก็ดูคลิปนี้ไว้นะครับ คลิปนี้จะเป็น trick ในการทำให้กล้ามใหญ่มากขึ้นนะครับ สังเกตจากผมนะครับ นี่เห็นไหมกล้ามใหญ่ไม่พอสีฟ้าด้วยเฮ้ยขั้นแรกท่านผู้ชมต้องยกดัมเบลก่อนอียะต่อไปให้งัดข้อนะครับชื่ออะไรวะเริ่มต้นบูลลี่โอเคบูลลี่นี่มันมันไม่ใช่บูลลี่นี่มันเด็กเรียนเหรอเฮ้ย โอเค ให้ทำยังไงวะสามสองหนึ่งลุย อ๋อการทำการคลิกนะครับท่านผู้ชม ได้หนึ่งชนะมาแล้วท่านผู้ชมโอ easy ว่ะแล้วดัมเบลผมหายไปไหนวะอ๋อนี่ไงดัมเบลสามารถเอาตรงนี้ได้นะครับท่านผู้ชมโอเคเราสามารถอ่าไซส์สองกิโลได้นะครับอึ๊บนี่เออทำการฟิตกล้ามก่อนเออเดี๋ยวไม่ไหวนี่ เออเออเออโอ้ยมี hand grip ด้วยว่ะความแข็งแรงของมือนะครับโอเคอ่าปลดล็อกขั้นต่อไปต้องใช้ห้าสิบ hand grip นะครับโอเคมาตอนนี้คือเราได้เจ็ด hand grip นะครับ hand grip นี้จะมีข้อดีตรงที่มันสามารถเพิ่มแบบแรงของมือได้นะครับอ่าโหนี่มัน weight นี่หว่าแป๊บนึงผมขออนุญาตยกหน่อยยกได้ไหมวะไม่คุณต้องมีความแข็งแรงประมาณ สามพัน นะครับหรือว่าต้องมีค่า strength ประมาณ สามพัน นะครับโอเคเราใช้ hand grip ก่อนนะครับท่านผู้ชมโอ้ยเมื่อยมือจังเลยเนาะเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะตรงนี้น่าจะเป็นการให้สุ่มฟรีนะครับโอเคผมจะลองสุ่มครั้งหนึ่งดู ครั้งหนึ่งเท่านั้นนะเพราะว่าผมมีครั้งเดียว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหุยหุยได้เท่าไหร่ได้สาม win win นี้มันสามารถทำอะไรได้วะโอ้ถ้าเราได้ห้า win นี้เราจะสามารถสุ่มไข่เอาสัตว์เลี้ยงได้นะครับท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมขออนุญาตไปงัดข้อกับไอ้หมอนี่ก่อนก็แล้วกันสวัสดีบูลลี่เฮ้ย โอเคสามสองหนึ่งเฮ้ยโอ้ นี่เกิดไม่ไหวสลอกบูลลี่เอ้ยเงี้ย โอเคถ้าเราอ่าอยู่ใน Game นี้ครบก็จะได้ของรางวัลตามนี้นะครับท่านผู้ชมมาโอเคกดสุ่มสัตว์เลี้ยงกด E ผมขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษก่อนก็แล้วกัน ฮะเปิดแล้วเหรอ อ้าว โอเค ได้หมามา อืม กด equip ไป มันจะคูณ หนึ่งจุดเก้า boost นะครับท่านผู้ชม Game นี้ไม่มีเสียงเหรอ ผมปิดเสียงหรือว่าผมยังไงวะ คือมันไม่มีเสียงเลยนะ ไม่เป็นไร ก็ถือว่าดี ไม่เสี่ยงติดลิขสิทธิ์ นี่ถ้าเราจะงัดข้อกับไอ้หมอนี่ชนะ เราต้องการ forearm นะครับ forearm นี่อยู่ตรงไหนวะ มันมีแค่ดัมเบลกับอ่า hand grip นะครับ โอเค แสดงว่าเราต้องยกแค่นี้ก็น่าจะได้ forearm นะครับ เฮ้ยวันดี โอ้โห คุณผู้หญิงคนนี้ โอ้โหผมเจอแล้วท่านผู้ชม ผู้หญิงนี่สามารถปกป้องผมได้ ดูค่า strength คนนี้ดิ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยโอ้โห โอ้คุณมาเป็นเมียผมไหม ผมพร้อมที่จะเป็นสามีคุณ ผมอยากได้ผู้หญิงที่ปกป้องผมได้นะท่านผู้ชม ดูหน่อยดิ เฮ้ยทำไมเน็ตช้าแปลกๆ โอ้ my god สามพันอ่าเฮ้ยแล้วตรงนี้มี player battle ด้วยป่ะ ตรงนี้จะเป็นรูวิ่งนะครับ ถ้าเราวิ่งเยอะก็น่าจะได้ความเร็วในการวิ่งนะครับ โอเคท่านผู้ชม ตอนนี้คือค่า strength ของผมนะประมาณ สามร้อย นะครับ ผมนั้นอยากจะลองงัดกล้ามกับ teacher คนนี้นะครับเออ teacher สวัสดี สวัสดี teacher คุณอยากงัดข้อกับผมหรือเปล่าหนึ่งสองสามลุยฮึบฮึบเฮ้ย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 ลุยลุยลุยอันนี้คือกูไม่ได้ใช้ auto click นะ โอเคชนะเฮ้ยได้ห้า win เลยว่ะเฮ้ยสวย โอเค ถ้าเราชนะ teacher ได้ห้าครั้ง เราก็จะสามารถสุ่มไข่ครั้งต่อไปได้นะครับ แต่ว่าเราขออนุญาตสุ่มไข่ตรงนี้ก่อน อ่า โอเค ปิงออกมาได้เป็น common นะครับ อ่า ได้ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค เฮ้ย ตะกี้นี้เราได้สัตว์เลี้ยงตัวแรกเป็นหมานะครับ ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค อ่า นี่คือบวก สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหรอวะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า Game นี้นั่นคือคอนเซปต์หลักๆก็แค่ให้งัดข้อเฉยๆหรือเปล่านะครับ ตามที่หน้าปกมันบอกมานะครับ เออ แล้วก็ปลดล็อกอ่าดัมเบลไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือระดับ master คือ medium แล้วก็ starter นะครับท่านผู้ชม โอเค มาลุยอืมเอออ่า ครั้งต่อไปจะไซส์ strength ประมาณ หนึ่งพัน นะครับ โอ้ แสดงว่าผมยกแค่ดัมเบลผมก็สามารถซัดกับ teacher ได้นะครับ อันนี้คือ gym rat นะครับ คืออะไรว่า gym rat เนี่ยน่าจะเป็นเทรนเนอร์นะครับ เอ๊ะเป็นได้ของรางวัลแล้วว่ะ เฮ้ย ได้สัตว์เลี้ยงว่ะ สวย ใช่วะสัตว์เลี้ยงเนี่ย เนี่ยมันเป็นยังไงอะ ใช่สัตว์เลี้ยงหรือเปล่าวะสร้างมาเถอะ เรายกดัมเบลต่อนะครับ เอ้ยเอเอ้ยเอเฮ้ยเอเฮ้ยเอเฮ้ยเอ โอ้ย ขี้เกียจจริงๆเลย มาคุณครู มางัดกับผมต่อมามา ผมจะงัดกับเทรนเนอร์นะครับ ระดับ hard นะครับ มาลุยหนึ่งสองสามดูดิกล้ามแกบกล้ามสันใครจะเหนือ หนึ่งสองสามลุยยาคุณครูไม่ไหวผมหรอกโอ้ยผมนี่แบบไซตีดงัดก็ชนะคุณครูได้แล้วไงอ่าเนี่ยอีกนิดเดียวผมก็สามารถอ่าเก็บเงินได้ประมาณ ยี่สิบห้า นะครับแล้วก็ไปสุ่มไข่นะครับอ่าผมจะขอเรียกไอ้นี่ว่าเงินก็แล้วกันนะครับโอเคคุณผู้ชมตอนนี้คือผมได้เงินประมาณ ยี่สิบแปด แล้วนะครับอ่าผมจะขอเนี่ยสุ่มสัตว์เลี้ยงต่อไปนะครับว้าวนี่อะไรวะเนี่ยโอเคมากดเปิด ผมได้ครั้งเดียวว่ะได้เลยเนี่ยได้ rare ได้ frogs นะครับได้ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์โอเคก็ถือว่าไม่แย่นะครับนี่ไม่แย่จริงๆเหรอคือมันห่างไอ้นี่นิดเดียวอ่ะเออแต่ว่าก็ใส่ใส่ไปเถอะอ่าโอเค อ่า limit ในการใส่สัตว์เลี้ยงน่าจะประมาณ สาม ตัวนะครับ อ่า ก็เหมือน Game พวก simulator ทั่วไปนั่นแหละ นี่เป็นเส้นทางสู่การสร้างกล้ามเนื้อนะครับท่านผู้ชมบอกเลย การสร้างกล้ามเนื้อนี้ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะครับท่านผู้ชมต้องมีความอดทนนะครับ อย่างผมนะครับ นี่ยกดัมเบล ดัมเบลทำไมมันเป็นสีชมพูวะ เนี่ยดัมเบลเป็นสีชมพูนะท่านผู้ชม อืม ผมว่าน่าจะเป็นดัมเบลกากานะครับ สีชมพู สีฟ้า แล้วก็สีดำนะครับ แก แกใช่ไหม ที่ทำให้ฉันแพ้ตะกี้เนี่ยฉะนั้นขายหน้าขายตา เพราะแกเลย มา พร้อมลุยใหม่ มาหนึ่ง สองสามลุยฮึบฮึบฮึบเฮ้ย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 เทรนเนอร์เทรนเนอร์นี่ฉันอุตส่าห์ใส่นิ้วก้อยเนี่ยโอ้ เฮ้ยชนะครั้งหนึ่งได้ยี่สิบห้า โอ้โห สุ่มไข่ต่อไปมา เปิดมาเปิดมาเปิดโอ้โหได้ common ว่ะได้สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์หนึ่งจุดเก้าว่ะ <laughs> มันกากเท่าไอ้นี่เลย โอ้โห โอ้โหต้องไปงัดกับเทรนเนอร์ใหม่ละเป็นหนึ่งเฮ้ยหนึ่ง สองสามลุย อย่าอย่าเทรนเนอร์เทรนเนอร์ อะไรเนี่ยมาท่านผู้ชมตอนนี้ค่า stack strength ผมนั้นประมาณ หมื่นนะครับผมนั้นจะสามารถชนะเทรนเนอร์ได้หรือเปล่านะครับโอ้โหปวดเดียว ดูดิ hand skill ผมนั้นห้าร้อยสี่สิบอ่าค่าวิ่งของผมนั้นประมาณห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับเป็นการ cardio ability นะครับอันนี้คือ hand strength นะครับแล้วก็อันนี้คือ basic power นะครับโอ้โห basic power ของผมมันเป็นประมาณ หมื่นนะครับ ลุยเออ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  ในที่สุดผมก็ชนะคุณแล้วคุณเทรนเนอร์ต่อไป Mafia Boss ระดับ Extreme โอ้โหแล้วต่อไปก็คือ Final Boss ระดับแชมเปี้ยนโอ้โหดูกล้ามเขาดิเป็นมัดๆเลยแกแกคิดจะชนะฉันได้เหรอมาลุยมา Mafia Boss ก่อน แล้วค่อยไปเทรนเนอร์นะครับท่านผู้ชม ลุย เพแล้วไม่นะเฮ้ยผมได้สัตว์เลี้ยงมาแล้วว่ะ สองจุดห้า boost ว่ะเอ่อโอเค มาไหนด้วยดิขออนุญาตปลด unlock ก่อนแล้วก็ใส่ตัวนี้ไปนะครับอ่า อู้สวยนะแต่ว่า boost ก็น่าจะกากเปิดมา ปึ๊บโอ้โหได้ epic ว่ะได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยก็ไม่ได้แย่นะครับท่านผู้ชมไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ แล้วทำไมมันค้างอยู่ตรงนี้อ่ะโอ้นี่ไงเฮ้ยโอ้โหได้ได้สี่ boost เลยว่ะ เฮ้ย อันนี้กากเลยมา มาโอเคไหนดูหน่อยดีเป็นเสือนะครับอันนี้คือจิ้งจอกกับเสือโอเคนี่ท่านผู้ชมลืมบอกนะครับผมสามารถยกอ่า weight ได้แล้วครับอ่าดูดินี่นะครับเป็นบาร์เบลนะครับอย่าเรียกว่าบาร์เบลอุ้ยเออยกครั้งหนึ่งได้บวกแปดนะครับอันนี้คือต้องการค่า strength ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับแต่ว่าผมขอยกดัมเบลดีกว่านะครับนี่เป็นบาร์เบลเหรอบาร์เบลกับดัมเบลโอเคผมเพิ่งรู้นะครับความรู้ใหม่เลยเนี่ย <laughs> คือผมไม่ได้ค่อยเข้ายิมนะครับท่านผู้ชมมาสุ่มไปสุ่มไป ไหนดูหน่อยดิเฮ้ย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 ไอ้สัตว์เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห โอ้โหไม่ต่างกันเลยแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ ได้สัตว์ exclusive legendary โอ้โหดูดิดูดิโอ้โห นี่เราดวงดีขนาดนั้นเลยเนี่ยตอนนี้คือค่า strength ของผมนั้นได้ประมาณเจ็ดแสนแล้วนะครับอ่ะคือผม เอ เอฟ เค ไปประมาณสามสิบนาทีนะครับมาฟัดกันดูนะครับว่าผมกับ Final Boss จะชนะกันหรือเปล่าเอ้ยแต่ก่อนอื่นผมนั้นจะกำจัดมาเฟียให้ได้ก่อนนะครับทุกผู้ชมงัดกล้ามแข่งมาเฟียผมว่า ค่า strength นี้แบบเอาชนะ easy ได้เลยนะดูดิดูดิเฮ้อ เออ เออเออเอาชนะไป easy ได้เลยนะครับผู้ชมมามามาเฟีย มาเฟียมาฟอกก็มาเถอะนี่โอ้ยเฮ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 ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอใช้ auto click ก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะแพ้นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนะเฉยสวยเย็ดแค่อ๋อ โอเคเป้าหมายของผมก็บรรลุแล้วนะครับอ่าถ้าท่านผู้ชมสงสัยว่าผม เอ เอฟ เค จริงหรือเปล่านะครับดูดีดิผมนั้นได้รับรางวัลทั้งหมดเลยนะครับที่เขาให้มาในการ เอ เอฟ เค มานะครับอ่าก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ได้ข้อคิดนะครับว่าการที่เราเล่นแค่แขนก็สามารถงัดกล้ามงัดข้อได้ทุกคนในนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะงัดข้อเก่งโหดๆที่สุดในโรงเรียนนะครับแนะนำเลยมาเล่น Game นี้นะครับอ่าแต่ท่านผู้ชมนั้นจะได้แค่งัดข้อแค่ใน Game นะครับในชีวิตจริงไม่ได้นะครับอ่าถ้าท่านผู้ชมอยากงัดข้อในชีวิตจริงให้ชนะนะครับท่านผู้ชมก็ต้องไปออกกำลังกายด้วยนะครับอ่าการออกกำลังกายนี่มันดีต่อสุขภาพนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย